เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวของอะไรก็ไม่รู้นะครับจากประเทศจีนนะครับซึ่งวันนี้ ผมนะครับและบูมจะเป็นหน่วยกล้าตายคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยไปประเทศจีนนะครับ แต่ว่าอาจจะรู้มาคร่าวๆนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยชอบมีอะไรที่แบบแปลกๆกินกันนะครับโดยที่ผมเนี่ยเคยอาศัยอยู่ประเทศจีนประมาณ 4 ปีนะครับซึ่งเป็น 4 ปีที่ผมทรมานมากนะทรมานในเรื่องของกินนี่แหละ คือมันมีร้านอร่อยเว้ยคุณผู้ชมของจีนมันมีทั้งของอร่อยแล้วของแปลก แล้วก็ของอะไรก็ไม่รู้นะซึ่งของอร่อยเนี่ยในประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแพง บูมอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคือร้านอร่อยของเขาเนี่ยคือเป็นร้านในห้างเลยบูมเข้าใจป่ะ
อืม อืม
คือมันคัดเกรดมาแล้วว่าเป็นร้านที่แบบโอ้เราต้องเสียเงินมื้อละประมาณ 300-400อ่ะคือมันก็แพงสำหรับคนที่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะพี่เป็นนักศึกษาไงเข้าใจป่ะ
อืม
พวกขนมเลยเนี่ยพี่ก็เจออะไรที่มันเพี้ยนๆแปลกๆมาค่อนข้างเยอะมากวันนี้มีโอกาสนะครับได้ import ของขนมมาจากจีนนะจริงๆคือมันจะมีร้านที่เยาวราชเว้ยซึ่งคุณผู้ชมสามารถไปซื้อมาได้นะร้านเยาวราชมันขนของมาจากจีนมาขายที่ไทยค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งวันนี้เราก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะว่าสิ่งที่ผมพบเจอตอนผมไปอยู่จีนมีอะไรบ้างนะครับเอาล่ะวันนี้
นี่เหี้ยอะไรเนี่ย เนื้อหมา
<laughs> ไม่ใช่ ไอ้จริงๆคือเรามีของให้เรารีวิวอีกเยอะนะฮะคุณผู้ชมเห็นถุงเหลืองเลยไหมถุงเหลืองเบอร์เริ่มเลยนะคือเราจะแบ่งเป็น2ตอนคุณผู้ชมสำหรับการรีวิว ของจากจีนในวันนี้นะครับตอนแรกเนี่ยเราก็เอาพวกของที่น่าสนใจมาก่อนนะหลายๆอย่างเลยอย่างเช่นเลประเทศเขานะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเลประเทศจีนนะครับคือประเทศจีนเนี่ยชอบแตงกวามากบูม
อืมอืม
แล้วมันฝรั่งที่เขาใช้นะบูมเห็นมันใช่ไหม
เออไม่รู้มันเหี้ยอะไร
ไอ้มันเนี่ยมันมีข่าวคนเอาไปช่วยตัวเอง <laughs> แล้วก็คนจีนเนี่ยกินแตงกวาเป็นเหมือนผลไม้บูมรู้ป่ะ
อ๋อ
คือเขาแตงกวาจีนจะไม่เหมือนแตงกวาไทยเลยนะแตงกวาจีนมันจะยาวแล้วมีตุ่ม
อ่ะ อ่า
สาวๆจีนเนี่ยอาจจะแปลกๆหน่อย <laughs> มันยาวแล้วมีตุ่มจริงคุณผู้ชมเห็นไหมคือมันยาวเหมือนแท่งมันเนี่ยมันเป็นยาวๆอย่างนี้เลยนะมันจะมีตุ่มหนามๆนิดนึงนะครับซึ่งคนจีนเนี่ยเขานิยมกินแตงกวามากนะแล้วก็จะมีเลรส
อันนี้สับไอ้นี่เป็นมะเขือเทศ
อันนั้นเป็นมะเขือเทศแล้วก็มะเขือเทศคุณผู้ชม
อืม
ประเทศจีนเขากินมะเขือเทศเป็นผลไม้เหมือนกันบูม
อ่า
เขาจะมองมะเขือเทศคือผลไม้เว้ยซึ่งคนไทยคงจะยี่ใช่ไหมครับคุณผู้ชมดูสิ่งที่บูมถืออยู่ครับ นี่คือขนมเว้ย
ขนมพับจี
ขนมพับจี
เอากูพูดจริงนะดูดิเป็นพับจีเลยเห็นป่ะ
พับจีคุณผู้ชมเห็นไหม ปิงติ๋ง <laughs> กัวป่า
เออ
ปลาคืออะไรก็ไม่รู้อะขนมพับจีอาจจะแปลว่าพับจีของมันก็ได้นะ
เออ a present first choice base enjoyment good taste
โอ้ enjoy and good taste เหรอคือแบบกินปั๊บแล้วจะรู้สึกอร่อย
อืม งั้นกูกินพับจีก่อนเลยไหม
<laughs> กินพับจีเหรอ
เออไหนๆก็เล่นแต่พับจีอยู่แล้วไง
เอ้ยเดี๋ยวมีอีกหลายอย่างเอามาดูก่อน
ไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่อยากกินสุดเลยสัส
<laughs> อะไร
ไอ้เหี้ยมาเป็นขาเลยสัส
เฮ้ย คุณผู้ชมดูอย่างอันนี้คือขาไก่นะครับใช่ไหมนี่คือขาไก่ใช่ไหม
ไม่รู้เป็ดหรือไก่กูว่าน่าจะเป็นเป็ดเลยมั้งนี่
เดี๋ยวนะ มันบอกว่าเผ็ดเป็นขาอะไรไม่รู้เผ็ด
อืมขาเป็ดขาเป็ดเปล่า
นะ น่าจะเป็นเป็ดนะครับคนจีนนิยมกินเป็ดเป็ดมากนะครับคนจีนนิยมกินมาก
ขามันเล็กๆอ่ะ เออ ใช่ใช่กูว่าเป็นเป็ดแหละ
ผมจะบอกให้คุณผู้ชมรับรู้นะครับว่าประเทศจีนเนี่ยเห็นห่อมาเป็นห่อสุญญากาศอย่างนี้ถ้าเป็นไทยทำไงเอาไปเวฟ
ทำไม อ่าใช่
ต้องอยู่ในเซเว่นต้องเอาไปเวฟคนจีนไม่เวฟ
อืมกินเลย
คนจีนกินอย่างนี้
อ๋อ
แล้ว มันมาเป็นอย่างนี้แบบหมดเลยนะบูมนะดู
เอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย น่ากลัวมากเลย
ขาเหี้ยอะไร
เนี่ยโดยเฉพาะไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่กล้ากินเลยไอ้เหี้ย
แล้วนี่คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โคตรน่าเกลียดเลย
มีรูปใครนะมึงใส่รูปใครมึงจะช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ้าว
คน
ไอ้เหี้ยไส้กรอกสิงโตเนี่ยอะไร
เด็กชื่อไอ้กอกเหี้ยนี่แหละ ที่กูอยู่จีนเว้ยตอนกูอยู่จีนนะบูม
เออ
พี่ถ่ายรายการของพี่แล้วน้องที่ไทยบอกว่าไส้กรอกพี่ไส้กรอกอันเนี้ยมันคือไส้กรอกไว้สำหรับหมากิน
เออ เออ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่คือในประเทศไทยมันเป็นไส้กรอกแบบอาหารสัตว์เว้ยแต่ในของจีนเนี่ยอันเนี้ยคนกินเว้ยคุณผู้ชมแบบแต่เดี๋ยวต้องรีวิว
เหรอ อ่ะ อืม
นี่คือสิ่งที่กูชอบใส่ในมาม่าแล้วกูรู้สึกว่ามันแปลกๆดี <laughs> มี
ไอ้นี่เหมือนไส้กรอก
ไม่เหมือนอันนี้ตอนที่อยู่จีนเนี่ยพี่ชอบมาก
อ่า
คืออันเนี้ยมันจะเป็นฟองฟองแป้งๆอะไรไม่รู้ที่จีนเนี่ยเขาจะเอามาย่างก่อน
อืม
คือเขาจะเสียบไม้ย่างเหมือนทาซอสหม่าล่าเขาใจป่ะ แล้วอันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ยืดยืดดุยดุยดึบหนับดึบหนับนะคือพี่ชอบกินมากอันนี้แต่ว่าไม่รู้ว่ามาในแบบซอเนี่ยมันจะรู้สึกยังไง
อืม
ปกติเขาจะย่างกินนะฮะเขาจะย่างกิน เหี้ยอะไรเนี่ยทำไมต้องเก๊กหรอ
เออไอ้เหี้ย
ทำไม พรีเซนเตอร์ถุงมึงคิดอะไรอยู่อะไรลองหันมาดู ดิ
roast duck wing root เนี่ยนะ
มือ หล่อเท่
เออ
ชื่อหลอดขนมหลอดเท่ roast duck wing
อืม
ปีกไก่เอ้ยปีกเป็ดใช่ไหม
ปีกเป็ด
ชอบเป็ด
กลิ่นแม่งออกมาจากถุงเลยไอ้เหี้ย
อันนี้เชี่ยอะไรเนี่ย
เออไอ้เหี้ยเนี่ยเต้าหู้ไงบอกเต้าหู้มันบอกเต้าหู้เออโดฟูใช่ไหม
นี่เต้าหู้เหรอ โชโตฟูใช่จริงด้วย
เต้าหู้เหม็นปะวะ
เป็นไปได้
ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้เหี้ย
คือเต้าหู้เหม็นเนี่ยคือที่คุณผู้ชมอธิบายเคยเห็นร้านที่มันขายพวกไส้กรอกอีสานไหมที่มันไว้แบบเป็นพวงๆอ่ะ
อืม เออ
ย่างเหมือนร้านไก่ย่างส้มตำที่แบบใส่รถเข็นน่ะ
อืมเข้าใจ
แล้วกลิ่นแม่งจะแบบ
เออมันกลิ่นเหม็นสมชื่อแหละ
แล้วเวลามันย่างนี่คือแบบโอ้ยอบอวนมาก
เห็นคนจีนในสารคดีบอกว่าถึงจะเหม็นแต่กินแล้วหอม
เหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครจะไปรู้กูไม่เคยกิน
โอ้ ใช่ไหม
นี่
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่อะไรไม่รู้
อุ้ยอะไร$25เลยเหรอ
25 ดอลเลยเหรอ
โอ้
โคตรแพงเลยโอ้ดอลลาร์นี่หว่า
ของเรนะเว้ยหลง delicious นะมันบอกว่า
เพราะอันอื่นมันเป็นราคาบาทเลย
ใช่
โอ้นี้โอ้25 ดอลลาร์นี่แพงสุดแล้วมั้งนี่
ใช่อันนั้นน่าจะ
กิน กินนี่ก่อนไหม
อ๋อแม่งเลย
เออจะได้รู้ว่าแพงสุดแล้วอร่อยไหม
ได้เอาเลยบูม
โอเค
เอาที่บูมวอนเลย
อ่ะเซลด้า
เอ๊ะอันนี้เรารีวิวหมดแล้วใช่ไหมนี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้อะไรเนื้อย่างเหรอ
แล้วมึงจะใส่ภาษาอังกฤษมาหาพ่อแล้วมึงใส่แล้วกูอ่านรู้เรื่อง
เออใส่น้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไร
มึงจะทับศัพท์มันทำไมวะ
โช ซูหนิวไปโอ้เนื้อ
เนื้อย่างแล้วมั้งกูรู้จัก
เนื้อนะใส่มาทำไมภาษาอังกฤษนะมึง
ข้างหลังแล้วมันเนื้อย่างแล้วมั้ง
อ๋อเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยแต่มันของจีนมันเจเบตเยอะนะไอ้บูม
เดี๋ยวกูว่ามัน
<laughs> กูบอกแล้วมันหลอกเราเยอะนะของจีนเนี่ยตอนผมไปอยู่เนี่ยมันจะมีตีนเป็ดปีศาจอันหนึ่งเว้ยแต่ที่ไทยมันไม่มีเว้ยคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เราจะเริ่มต้นการรีวิวแล้วหลังจากที่คุณผู้ชมฟังผมบ่นมานานแสนนานมีใครเบื่อบ้าง
อืม
นะขออภัยนะครับคือมันเป็นประสบการณ์ที่ผมเคยไปอยู่จีน4 ปีจริงๆนะฮะ4 ปีที่แบบผมรู้สึกว่าผมอยากกลับบ้านอ่ะ
อืม อืม
มีแต่คนบอกว่าอาหารอร่อยแต่กูไม่มีเงินไงอย่างที่พี่บอกคืออาหารจีนอร่อยจริงแต่ถ้ามึงไม่มีเงินมึงก็เหมือนได้กินแต่ข้างทางอ่ะเข้าใจป่ะ
ใช่ ที่ไม่อร่อย
เราจะไม่ได้เข้าไปเทสภัตตาคารอาหารจีนอย่างนั้นเลยเว้ย
วัดดวง
โอเคเราจะเริ่มต้นจากของแพงที่สุดก่อน
อะไรก็ไม่รู้
นะ เพื่อให้เกียรติมันใช่ไหม <laughs> ให้เกียรติรสชาติอาหาร
อืม กลิ่นมี กลิ่นพริกเลยนะ
เออ
มันมีลูกพริกด้วยเนี่ย
อ๋อเออใช่ว่ะ
อืม
พี่ว่าอาจจะเป็นเนื้อแบบทำมาเป็นเส้นนะเนื้อเส้น
เนี่ยสภาพมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยยัง
โอ้เหมือนโฆษณาอยู่นะ
เหมือนหน้าโถงอยู่เหมือนหน้าโถงเหมือนหน้าโถง
เหมือนหน้าปกอยู่
อืม
แปลกๆนะกินแล้วกัน
ไอ้กลิ่นมันเป็นหมาล่าดีบูม
อืม
อืม อืม
รสชาติมันก็อร่อยดีนะ
แปลกดีนะ หรือว่าของเลมันจะอร่อยทุกอันวะมันเป็นเหมือนแป้งผสมกับเนื้อ
อืม
นี่อะไรก็ไม่รู้นะผมอ่านภาษาจีนไม่ออกแล้วภาษาจีนผม เลเวล1แล้วคุณผู้ชม
เนี่ย
ให้ดูกันอีกรอบเผื่อใครอ่านจีนออกนะฮะ มันคืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นอะไรเนื้อเนื้อนะฮะ อร่อย
อร่อยนะ
ผ่าน
รสชาติมันออกหวานหวานนะ
หวานน้อยหวานนิดเดียวหวานมาจากแป้งหวานมาจากแป้ง
หวานหน่อยนิดเดียว หวานหวานมาจากแป้งนิดเดียวกินหมาล่านี่ชัดเลยนะ
นะหม่าล่ามันจะแบบ มีเสน่ห์ของมันน่ะมีความเป็นล่าเจียวคำว่าล่าเจียวคือเผ็ดของจีนนะจะไม่เหมือนเผ็ดแบบพริกไทยของไทยนะ
ไอ้เนี่ยมันรู้สึกชามันเหมือนกินหมาล่า
มัน
มันเหมือนกินหมาล่าแล้ว
ใช่
โอ้ยเป็นหมาล่าแหละ
อร่อยดีนะคุณผู้ชม
อันนี้อร่อยดีอันนี้ผ่านนะ
ยังเหลืออีกเยอะเลย
แต่ไอ้เหี้ย25 ดอลนี่กูไม่เข้าใจว่ะ
ไม่ใช่25 บาทหรอกเฮ้ยพี่ไม่มีทาง
ไม่มีทางหรอกไอ้เหี้ย
ไม่มีทาง
แต่กูอยากลองสิ่งหนึ่งมานานแล้ว
อะไร
ที่กูได้ยินมึงพูดมานานแล้ว
แล้วแตงกวา <laughs> คือมันไม่ใช่ว่าแปลว่ากินไม่ได้บูมเข้าใจปะ
ใช่รถแตงกวาไอ้เหี้ย กูเข้าใจ
แต่ว่าในเทสของความเป็นคนไทยเนี่ยพี่รู้สึกว่าแม่งทำมาทำไม
เออ
อันนี้เป็นคนละแบบแบบที่พี่เคยพูดนะเพราะว่าอันนี้เปลี่ยนมันหรือเปล่า
เปลี่ยนมัน
มันไม่ใช่มันของมันฝรั่งนะครับอันนี้มันอะไรก็ไม่รู้นะ
โอ้มันไม่ได้ออกมาเป็นแผ่นแบบนู้นนะ
โอ้มันเป็นเกลียวใช่ไหม
เออเนี่ยมันเป็นออกมาอย่างนี้
เดี๋ยวลองดมดูสิ
ก็เป็นกลิ่นมันธรรมดา
อื
อ่ะชิมนะ
อือฮึ แต่ว่า
เหม็นเขียวด้วย
นั่นแหละแล้วทำมาทำไมวะ
เขาได้เข้าไปดูแม่งเหม็นเขียวแตงกวามาก ถามกินได้ไหมกินได้
เออกินได้แต่พี่บอกคือมันทำมาหน่อยจริงๆมันจะมีเลรสแบบคล้ายๆยาสีฟัน เออมีด้วย
ทำมาหาฟองไม่รู้
มีรสคล้ายยาสีฟันมากกูจำไม่ได้ว่ามันรสชาติที่อะไรแต่มันคือยาสีฟันเลยเว้ย
อืม
เออแบบโอ้โห คือผมตัดไปเลยถ้าเป็นของเลนะ
อืม
คือถ้าประเทศไทยอ่ะผมว่าไม่มีอะไรอร่อยสู้เท่าเลรสโนริสาหร่ายได้อีกต่อไปแล้วเว้ย
เออกับไอ้พวกซาวครีมหัวหอมอ่ะ
เออซาวครีมหัวหอม
ตอนนั้นอร่อย
คือพี่ว่าสองอันเนี่ยมันเหมือนกับไอ้ขนมห่อสีเงินเงินน่ะ
กูว่ามันเหมือนไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้ FF อ่ะ
เออเอฟ
FF อ่ะไอ้ที่มันเป็นรสพริกหยวกอ่ะ
ใช่ใช่รสพริกหยวกกับรส
พริกหยวกอ่ะ
มะเขือเทศเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวกินเดี๋ยวก็รู้เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหนี่มันมันเดียวกันเลยนะมันเดียวกันคุณผู้ชม
เนี่ยเอาไปดิ
เฮ้ยใช่เลย ขนม FF
FF
ประเทศเราใครงงเดี๋ยวผมหาให้ไอซองที่มันเป็นสีเงินเงินมันจะมีสองสีสีเขียวกับสีแดง
เออ สีเขียวเป็นพริกหยวกสีแดงมันมะเขือเทศ
ใช่ใช่เลย
หวานหวานเจี๊ยบเลย
เฮ้ยหวานมาก
ผงชูรสปริมาณมหาศาลนะกูบอกเลย
<laughs> กูว่ากันแหละ โอ้โหและนี่คือเลรสเนื้อสเต็กแน่มันเขียนอยู่เนี่ย
ใช่ ใช่
เนื้อสเต็ก
อืม
อืม
รสชาติคุ้นๆเหมือนพว
อืม
กบาร์บีคิวเนื้อไหม
ประมาณบาร์บีคิว
บาร์บีคิวได้ ก็
ก็มันก็ยังเป็นเลนะเลก็คือเล
เลก็คือเล
รักษาระดับไว้ค่อนข้างดี
แล้วก็คือเลรสบาร์บีคิวนั่นแหละ
นะฮะยกเว้น รสยาสีฟันที่ผมเคยกิน
อืม
<laughs> เลนะที่จริง
อะไรอีก
พับจีไง
เออว่ะ เขียนนี่เห็นไหมคลิปเห็นไหม
คริปส์โอ
คลิปไม่รู้มันฝรั่งไหม้นะไหนลองดูแล้วกัน
ชิปส์นี่แปลว่ากรอบนะ
โอ้โหไม่ใช่เว้ย
เป็นไร
เป็นอันนี้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้
<laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพับจีวะ
กลิ่นก็ไม่เหมือนพับจี
แล้วกลิ่นพับจีมันเป็นยังไงวะ
อ่ะหยิบไป
เดี๋ยวขอดูก่อน
อืม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพับจีวะ กูคิดว่าเปิดออกมาแล้วแบบขนมมันจะเป็นรูปกระทะนะ
เออ
มึงจริงว่า common sense คนอ่ะคุณผู้ชมดูถ้าเป็นของประเทศไทยไอ้เหี้ยขนมรูปกระทะมันต้องมีเว้ยรูปกระทะ
ไม่ก็แบบออกมาเป็นรูปปืนก็ได้
เป็นปืนอะไรเงี้ยออกมาเป็น <laughs> เหี้ยอะไร
อาจจะเป็นคนขนมคนเล่นเกมไหม
อ๋อเหรอ
ไหนชิมด้วยอ่ะ โอ้ข้าวโพด เดี๋ยว
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รสมันคุ้นๆด้วยเจม
รสมันเหมือนขนมที่เอาไว้เป็นของฝากอะ
ไอ้นี่
ข้าวแตน
ฮานามิ
ฮานามิ
ข้าวเกรียบกุ้ง
เหรอ
ใช่ ฮานามิข้าวเกรียบกุ้งเว้ยแต่ไปซื้อข้าวเกรียบกุ้งมากินรสชาติเหมือนกันเลย
เหรอ
ข้าวเกรียบกุ้ง
ทำไมพี่รู้สึกว่ามันเหมือนข้าวแตนไหมที่มันเป็นของฝากอะที่มันอยู่ในพวกร้านที่คนแก่ๆเขาซื้อไปฝากกันอะ
แต่จริงๆรสชาติมันคือข้าวเกรียบกุ้งเว้ย
เหรอ
ถ้าเราซื้อฮานามิมากินอ่ะใช่เลยเว้ย พวกนี้คือประเภทอร่อย
ประเภทอร่อย
ซื้อกินได้
โอเคอร่อย
โอเคทีนี้ไอ้พวกของเด็กเล่นน่ะหมดแล้วไอ้เหี้ยของจริงอันนี้เลย
ทีนี้ครับ เหลือบรรดาของโสโครกแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย กูไม่กล้ากินแล้วเนี่ยแต่ละอันไอ้เหี้ย
มึงดูมันแพ็คมาดิ คือมันแพ็คมันน่ากลัวเข้าใจว่ามันมีคุณภาพเลย
เออ
คือมันสุญญากาศเว้ยคือแบบไม่มีเชื้อโรคเติบโตแน่นอน
ใช่
แต่ไอ้เหี้ยความน่ากลัวของสีพริกคุณผู้ชมเห็นสีพริกเผาไหมเนี่ย
กูกลัวมึงอะไอ้สัส
เชื่อเอาอะไรก่อนดิ
กูว่าถ้าเรียงกันอย่างนี้นะวางเรียงกันอะสิ่งที่เด็กอยากจะให้เรากินมากที่สุดเลยนะ
คืออะไร
กูว่าไอ้เหี้ยนี่
<laughs> อย่าเข้าโรงพยาบาลเนี่ย จริงๆตอนอยู่จีนกูกินครั้งเดียวกูเลิกเลยนะของแบบเนี้ยแต่อาจจะอร่อยก็ได้นะเฮ้ยดูสีมันดิโอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเหมือนเคลือบพลาสติกมาเลยอ่ะ
ไอ้ลองหันไอ้คุณผู้ชมเห็นเงาไหม ผมลองเอามาเล่นแสงไฟให้พี่เลย
นี่
เนี่ยมันเงามากเลยมุกวิ่งมุกวิ่ง
ก็น่ากลัวเลยสัตว์นะ
เงาพลาสติก
อ่ะ
จี้เลย
เอานะ
มันมีกลิ่นพริกไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยฮะอ๋อมันอาจจะเป็นเป็ดย่างอะไรก็ได้เปล่าดูดิ
ไม่มีอะไรเลย
กลิ่นหอมเหมือนกุนเชียงเลย
เนื้อมันรสชาติออกจืดมากๆ
จืดมากเลยเหรอ เฮ้ย อยู่งี้มันยังจืดโอ้โห
มันเป็นรสชาติจืดนะมันไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเลยเว้ยอ่ะลองกินดู
ว่ะ ดึงมาให้พี่หน่อยนะคุณผู้ชมดูนะนี่คือ บูมบอกว่าไม่มีรสชาติเลยใช่ไหม
มันมีก็มันมีรสชาติของเป็ดเบาๆเว้ย
เดี๋ยวลองกินเลยดิ
แต่กินอ่ะกูไม่ค่อยชอบ
เอาตรงๆ <laughs> ไม่กินเพื่ออยู่อ่ะ
กินเพื่ออยู่
นี่กินเพื่ออยู่เลย
กินเพื่ออยู่ชัดๆเลยเว้ย
นี่คือขาเป็ดที่แทบจะไม่ได้ปรุงรสมาเลยอ่ะ
ไม่ปรุงเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
นี่คือเป็ดเป็ดจริงๆเลยเป็ดคือเป็ดเลย
ไอหมาไอเหี้ยแบ็คยังไม่แดกเลยมันไม่อร่อยเว้ย
ใช่
รสชาติมันไม่อร่อยเลยแหละเป็ด หมักเครื่องเทศนะเสร็จปุ๊บแล้วก็อบไปแห้งมั้งแล้วก็จุสูญญากาศแล้วก็ ขายเลย
เออ
เหมือนไม่ได้ชิมอ่ะไอ้เหี้ย
จริงมันไม่ได้ชิมอ่ะโอเควางไว้ดีก่อน
และอีกอย่างหนึ่งที่กูสงสัยมานานแล้วด้วย
อะไรวะ
คือไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูโคตรกลัวเลย กูไม่เคยกลัวไอ้เหี้ยอะไรในชีวิตยกเว้นไอ้เหี้ยนี่เลย
ไอ้เหี้ยมึงหันหน้ามาดูพรีเซนเตอร์ใส่มาหาเหี้ยอะไรกูสงสัยมากเลยเนี่ย
มีแต่หน้าคนนะ
ใช่คือพี่ไม่เข้าใจคอนเซปต์ของมันเว้ย หน้าดำเข้าเครียด
โอ้โหเหม็นมากไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหม็นมากเลยดมดูดิ
นี่คือเหี้ย โอ้ย อุ้ย Jesus
โคตรเหม็นเลย
นี่อาจจะเป็นเนื้อนะบูมนี่แหละเนื้อประเทศจีนนี่กูบอก
เนื้อจีนเหรอ
เนื้อวัวจีนจะมีกลิ่นเหม็นสาบมากนะคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้อีกอะ นี่จะโทรไปถามเขาดูก่อน
ไม่ต้องถามหรอกกูว่ากินเลยดีกว่า
ไก่ ยัง
กินตอนแรกมันเหม็นนะ
แต่กินไปมันได้ใช่ไหม
กูคิดถึงเนื้อ MRE เว้ย
เนื้อแห้ง
MRE เนื้อ MRE เนื้อแห้ง MRE ของอเมริกา
อืม
กินได้
อันนี้กินได้คุณผู้ชมดู
เหม็นไหมมันเหม็นเลยแต่เขาปากมันไม่เหม็นแปลกว่ะตอนแรกก็นึกว่าจะแย่นะ
เออ โหมัน ใช่ไหม
อคติมากเลยอะลองกินดูเพราะกลิ่นมันไม่ชอบเว้ย
อ๋อมันคือเนื้อแดดเดียววะเนี่ย
มันคือเนื้อแดดเดียวแห้งเว้ย
มันคือเนื้อแดดเดียวคุณผู้ชม
แล้วก็มีเครื่องเทศออกมา
อืม <laughs> บางที
อยู่ในหมวดอร่อยแล้วกันนะ ต้องแปลกเว้ยผ่าน
อืม
ส่วนไอ้เหี้ยนี่อยู่ในหมวดไม่อร่อย
อะไรของนู้นแต่พอเคี้ยวไปใช่ไหมเอ้ยมันมีนะรสชาติของเนื้อ
อร่อยจัง
อืม <coughs> เฮ้ยเราไม่คุ้นกลิ่นไปรู้ว่าเครื่องเทศมันอะ เครื่องเทศมันแปลกไปกับของไทยไง
ใช่
ใช่ไหมต่างที่ต่างวัฒนธรรมเครื่องเทศย่อมต้องต่างอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
เดี๋ยวกูเป็นคนที่เปิดรับง่ายอยู่แล้ว
นั่นแหละ งอเปิดแล้วง่าย
แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบมันกินไม่ได้หรอก
เอาไปเก็บไว้ในห้องไหม
ไม่เอาหรอกไอ้เอาไว้นั่นแหละอันนี้สยองสุดกูว่า
อะไรอีก
ไอ้เหี้ยเต้าหู้เหี้ย
โอ้เหี้ย
ไอ้เต้าหู้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำหน้ายิ้มกลิ่มมานะดูหน้าเดี๋ยวมันอาจจะบอกว่าลองสิเก่งจริงลองสิสัตว์
แต่กูเดาๆแล้วไอ้พวกที่มีหน้าขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยทำเราผิดหวังนะ
จริงเหรอ
อันนี้ไม่มีหน้าเห็นไหม
เออว่ะไอ้เหี้ยเป็ด
ไม่มีหน้าหรือไม่มีแบรนด์ดังๆเป็นพับจีหรือเลอ่ะ
เออ
ใช่ไหมมันดูไม่ค่อยอร่อยเว้ยแต่กูว่าไอ้เหี้ยนี่มีหน้ากูอร่อยเว้ย
ไอ้เนี่ยนะ
กูเคย
อ่ะมึงลองเลย
กูลองเลยแล้วกันไม่ต้องพูดละ
เออมึงลองเลยแต่มึงดูหน้ามันดี
ไม่ให้ mini heart กูด้วยไอ้สัส
<laughs> มันให้ mini heart ดูเด้อ
กินเต้าหู้
กินเต้าหู้
กินเต้าหู้เลยแหละ
ลองดูนะโอ้โหดำปีไอ้เหี้ย
กินเต้าหู้แต่ไม่เหม็น กินเต้าหู้
เออว่ะ
เป็นกินเต้าหู้เว้ย
เป็นกินเต้าหู้
สีดำมากเป็นกินเต้าหู้
<laughs> ผสมกัญชาป่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้เหี้ยแมนดิ้งแม่งดิ้นได้ด้วยเมื่อกี้มันวับเลยมึงดูในสะท้อนแสง มันคืออะไร
กูรู้สึกกูได้ กูมีความขมไปปลายลิ้นด้วย
<laughs> มันคือเต้าหู้เหม็นเหรอ
แล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศนะ แล้วก็สัมผัสเป็นเต้าหู้
สัมผัสคือเต้าหู้มันเขียนแล้วแหละว่าโตฟูอะใช่ไหม
มันคือเต้าหู้แหละซึ่งมันกับหมักกับเครื่องเทศกลิ่นเหี้ยอะไรสักอย่างอะมึงลองกินดู
มันคือ เหี้ย
แต่ถามว่ากินได้ไหมกูว่า
โอ้เหี้ยน้ำย้อยมาเลยเนี่ย
มันไม่อ้วกเลย มึงกินได้
เออ
มันก็เต้าหู้อ่ะ
อืม อุ๊
แต่กลิ่นแรงมากเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหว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 
วางไว้ในหมวดวางไว้ในหมวดไม่อร่อยคือกินกินไหมมันกินได้แหละ
กูไม่ไหวจริง เออแต่อยากกินไอ้เหี้ย
แต่ไม่รู้จะกินทำไมไอ้สัส
อยากกินไอ้เหี้ย
เห็นไหมไอ้เหี้ยสิงโตไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> สิงโตไหน อ๋อเนี่ยนะเดี๋ยวนี่คือสิ่งที่ หลายๆคนด่าผมโง่นะว่าผมกินอาหารหมา <laughs> อยู่สมัยอยู่จีน นี่คือไส้กรอกหมานะครับ
เนื้อหมาเลย
<laughs> ไม่ใช่หมาคือมันเหมือนอาหารหมาที่อยู่ในไทยเว้ย
กินมันก็เป็นไส้กรอกนะ ไส้กรอกมันMRE เลยเว้ย
ไส้กรอกแต่รสชาติเป็น MRE เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นแหละแต่ของพวกของจีนนี่มันแปลกๆหน่อยนะอ่ะ
อธิบายไม่ถูก
เป็นไส้กรอกที่มึงอธิบายไม่ถูกเลยเหรอ
รสชาติแปลกๆอ่ะกินดูดิ ที่กินได้นะ
เอามากินต่อเลย ตัวนี้แหละ รสชาติไส้กรอกที่เนื้อมันไม่เกาะกันอ่ะเนื้อมันไม่เกาะเป็นไส้กรอกนะคุณผู้ชมเข้าใจไหม
ใช่
คือเนื้อมันหยาบแล้วมันเหลว <laughs> แล้วมันแน่นกร้าน คือปกติเรากินไส้กรอกซีพีอ่ะมันต้องกรอบแล้วก็ดึงมาเป็นเนื้อมัน
แล้วก็รู้ว่ามีรสชาติอะไรอยู่ข้างใน
เนื้อมันติดกันเว้ยแต่นี่เนื้อ
แต่อันนี้กินเข้าไปไม่รู้ว่ารสชาติอะไรกันแน่มันไม่ต้องกินไปทำไมเลย
ใช่ไม่รู้อะแต่ที่รู้เนี่ยอันละกี่บาทรู้ป่ะ
เท่าไหร่
5 บาทประเทศจีน
5 บาทเหรอ
5 บาทเราอะ
โอ้โหทะเลมันถูกเหี้ยๆเลย
ใช่ไม่คือไส้กรอกที่ถูกเหี้ยๆเลยเว้ย
ไม่รู้ทำมาจากเหี้ยเลยกูน่า
มันมีแบบอันจัมโบ้เลยนะ
ว่ามันทำมาจากพวกเศษเนื้อแบบเศษเนื้อเหี้ยๆเลยเศษเนื้อแบบชั้นเลวเลยชั้นที่แบบว่ากำลังจะทิ้งแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ มันไม่มีความกรอบเป็นไส้กรอกเลยนะ
กูอ่ะจำได้เว้ยว่าพวกไส้กรอกกากๆมากเลยนะแบบเนี้ยชั้นเลวเลยแล้วยิ่งเป็นของจีนแบบนี้ด้วยมันจะทำมาจากพวกเศษเนื้อเศษไก่กากๆเว้ยเข้าใจปะที่แบบว่ามันเศษเดนแล้วอ่ะ
อืม อืม อืมเขาไม่ใช้เลยไหม
แล้วทิ้งไปก็เน่าเฉยๆอ่ะแล้วก็ไปปรุงกับเครื่องปรุงเว้ยเพื่อดับกลิ่นทั้งหมด
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ออกมาเป็นไส้กรอกราคาถูกมาก
อืม คือถ้ามีโอกาสลองก็คงให้ลองแค่ครั้งเดียวคุณผู้ชม
ใช่
เนี่ยอุ้ยเพิ่งเห็นว่าอันเนี้ยโซเดียม1,100
ดีแล้วเรากินไม่เยอะ
อุ้ยผงชูรสก็ว่าอยู่ว่าเรากินได้
ก็นั่นแหละ มันใส่ไปเยอะไงกูบอกแล้ว
อันนี้จัดอยู่ในอาหารขยะแล้วกันนะครับอันนี้พี่ชอบมันจะหนึบหนึบหนับหนับประมาณนั้นน่ะ
ถ้าชอบมันก็คงจะอร่อยอยู่แล้วแหละ
ก็ไม่แน่เพราะว่าอันนี้มันมาแบบซองไงปกติพี่กินแบบปิ้ง
ต้องกินหม่าล่าเนาะ
มันจะหนึบหนึบหนับหนับหนึบหนึบหนับหนับ จริงๆคือมันจะเป็นแบบเป็นเกลียวขึ้นมาแต่มันโดนบีบจนมันเป็นแบบนี้แล้วเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นฟันปลาไหมฮะจริงๆมันจะเป็นเกลียวพันพันพันขึ้นมาเหมือนมันฝรั่ง
มันก็คือ ไส้กรอกแป้ง
ใช่
ผสมเหี้ยนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทาเคลือบด้วยหม่าล่า
ใช่ แต่จริงๆคือมันเป็นไส้กรอกเต้าหู้
อ๋อ
อันนี้คือไส้กรอกเต้าหู้แต่เป็นเต้าหู้เกรดดีเว้ย พี่เลยชอบกินมากมันหนึบๆหนับๆนะกินสนุกกินเพลินดีนะ
อันนี้ดีอันนี้กินได้อันนี้อร่อยจัดอยู่ในหมวดอร่อยอันนี้อร่อยพวกหม่าล่านี่ส่วนมากอร่อยนะ
อันนี้ดีครับ <laughs> แน่นเอียดเลย
เชี่ยยิ่งหายเลย
แน่นเอียดเลย
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วทรงอย่างนี้อีกแล้วสัตว์แต่อาจจะอร่อยก็ได้นะ เพราะกูว่ามันน่าจะคัดเกรดแล้วมั้งเนี่ย มา <laughs> กลิ่นเดียวกันเลยก็กินเป็ดมาแต่ไกลเลย
อะไร
มันคือเป็ดอบนั่นแหละเป็ดอบแห้งเป็ดแห้ง
เป็ดอ๋อแต่เป็นคนละส่วนใช่ไหม
ใช่กูเคยดูพวกสารคดีอยู่วาวๆอ่ะกิน
อิ่มแน่มึงบ่ายนี้
เอาไว้กองอันเดียว
<laughs> ไอ้เหี้ยคน
มันมาจากเจ้าเดียวเลย
เจ้าเดียวกันเหรอ
ไม่แหลกไอ้ว่ะ
Roast duck wing root
ปีกไก่ แม่งปีกเป็ดอีกละ
ไม่มีปีกไก่นะแต่มีตีนไก่นะที่จีนเนี่ยแต่รสชาติแบบบัดซบมากเลย
อืม อืม กินเลยอ่ะ
โอเคอ่ะ อาจจะเปิดมาแล้วอาจจะเป็นแบบเป็ดอันนี้อยู่ในข้างในซอยก็ได้นะ
ยีน มึงเดาถูกเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกู <laughs> โคตรแม่นเลย
โอ้โหอีกแล้วเหรอ
อีก
ไอ้เป็ดส้นตีนนี่อีกแล้วไอ้สัส
กูเพิ่งเอามาอยู่กองขยะ
เผื่อรสชาติจะดีเพราะมันมีแพ็กเกจข้างนอกด้วย
ไปแล้ว ใช่
มีแพ็กเกจข้างนอกเผื่อรสชาติจะดีอ่ะ
อ่าฮะ อุ้ยอุ้ยยออุ้ยซอสมันหนาแน่นมากเลยนะ
กลิ่นมันหอมกว่าเดิมเลยนะ
จริงป่ะ
ใช่ กลิ่นมันหอมกว่าเดิมแต่ว่ารสชาติกูว่าเหมือนกันแหละ
ดีขึ้นไหม
อืมดีขึ้น
ดีขึ้น
อืมดีขึ้น
ไม่น่าเชื่อ
อืม
เออ
พอจะเป็นเป็ดที่มีเครื่องเทศแล้ว
เออเว้ยไอ้เหี้ยเป็ดอันนี้ละบูมคือที่ร้านที่จีนเนี่ยพี่กินอันนี้บ่อยมากแต่ไม่ให้แบบมาเป็นซองแบบนี้นะ
อืม
แต่คือมันจะเป็นร้านที่แบบเป็ดย่างแล้วเราเอามาคีบใส่แล้วเขาจะไปทำสุกี้ให้อ่ะอร่อยมาก
อันนี้กินกับข้าวได้เลยเนี่ย
ใช่ มันสมกันที่เป็นโยวัซับใช่ไหม
อืมเอาไว้ฝั่งซ้าย
คุณผู้ชม จำแบรนด์ไว้นะโยวัซับนี่อร่อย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 
โอ้อันนี้อร่อยอันนี้ดีอันนี้ดี อืม
จัดไปอยู่หมวดดีก่อนนี่
อยู่หมดดีแต่นี่
โคตรเหี้ยเลยดูภาพเนี่ย
พองไป พูดแต่ว่ากูว่ามันดูดีนะ
ดูดีอ่ะ
เออกูว่ามันดูดีมันดูสวยนะมันเป็นเหมือนเป็นเนื้อที่ย่างอ่ะกูว่ามันคงจะเป็นเนื้อ
กูว่าไม่ใช่เนื้อพี่ว่าไม่ใช่เนื้อพี่ว่าต้องเป็นสิ่งที่ทำเลียนแบบ
ว่าเต้าหู้ไหม
ไม่รู้
เฮ้ยเนื้อเจม
เนื้อ
เป็นลายเนื้อเลย
ไม่เป็นไรเนื้ออาจจะหลอกอีกทีก็ได้นะ
เดี๋ยวกูลองกินดู
ได้เลย
อืม อืม อร่อยหนึบ
อร่อยหนึบเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อ
อืมอืม โอ้อร่อย
มันมันเลยนะ
กินดู
โอ้
อืมเอ้ยอันนี้น่าซื้อมากิน้อีกนะ
ไอ นี่ดีอันนี้ดี
อันนี้อร่อยมากเลยว่ะ
อันนี้ดี อันนี้เยี่ยมเลย โอ้ ขออีกได้ไหมมีอีกไหม
โอ้อร่อยเว้ยอันเนี้ย ในไทยไม่มีมาก่อนแน่นอนไม่มี
มีอีกไหม ไม่มี
ขาย
เนื้อทำสูตรเนื้อสูตรนี้ได้นี่ขายดีเลยนะในไทยอ่ะ
โอ้ขายดี
ขายดีนะครับ
โอ้อร่อยนะ อร่อยเว้ย
เครื่องเทศอะไรก็ไม่รู้เลยฮะลองไปซื้อกัน โชว์อะไรหนิวไป
นั่นแหละ
เนื้อ
ดูเลยแคปรูปแล้วไปดูเอา
นะฮะคือถ้าใครทำเนื้อสูตรนี้ได้บอกผมเดี๋ยวผมสั่ง
อันนี้อร่อย อืม
อร่อยอร่อยนะครับอร่อยมาก
อ่ะแต่ว่าคนนี้เขามีลายเซ็นให้ด้วยนะ
เอาละ มีลายเซ็นด้วย
เออกูว่าน่าจะอร่อยดีนะ เดี๋ยวก็รู้
<laughs> เซ็นแล้วต้องอร่อยเลย
เดี๋ยวก็รู้
<laughs> เซ็นแล้วต้องอร่อยโอเค จี้เลยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ขาแมลงสาบวะ ไอ้เหี้ยโดนมาเดี๋ยวดูมาชิ้นอาจจะเป็นเนื้อก็ได้นะ
เออ
ว้าว
โอ้
เนื้อปลา
ว่าเป็นปากเว้ย
ปลาเหรอใช่ไหมเหมือนมันเหมือนเนื้อปลาอบแห้งแต่ของไทยมันจะเป็นปลาแห้งแต่นี้มันเป็นปลาที่มันยังไม่แห้ง
อืม ใช่ อืม อืม
ไอ้เหี้ยกินกับข้าวต้มนี่
ได้
สูตรนี้กินกับข้าวต้มคุณผู้ชมเอาไปขายร้านไหนผมว่ารวย ผมบอกเลยกลายเป็นเมนูยอดฮิตเลยนะฮะไอ้ถุงเนี่ยโอ้ยอร่อยมาก
อืม อร่อยถือว่าถูกปากคนไทยเว้ยเนี่ย
ใช่ถูกปากคนไทยฮะ โอ้ผ่าน
เนื้อมันแน่นนะ
เนื้อเด้งเลย
เนื้อมันแน่นๆแล้วก็ มันเผ็ดนะ
<coughs>
มันเผ็ดกลิ่นเครื่องเทศมันฉุนดีเว้ยเผ็ดสะใจดิ
เค็มกลมกล่อม
อืมเค็มโอ้อร่อยอันเนี้ย
อร่อยเอาไว้กินกับข้าวต้มแน่อันนี้
อร่อย
สุดยอด
จัดอยู่ในหมวดหมู่อร่อย
ใช่ โอเคก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับ
ดื่มน้ำครับ
ขาดไม่ได้
เครื่องดื่ม
อันนี้คือเครื่องดื่มวัฒนธรรมของประเทศจีนเลยนะ
อ๋อถ้าเป็นวัฒนธรรมก็ดีเด้
มันไม่ใช่อย่างนั้นคือเป็นเหมือนแบบ ทุกร้านอาหารต้องมีอ่ะเก็ตไหม
อ๋อ
มันเหมือนกับว่า ประเทศไทยเรามีเป๊ปซี่ใช่ไหม
อืม
เป๊ปซี่มีโอเลี้ยงมีชาน้ำเย็นแต่นี่คือมันเหมือนกับว่าทุกร้านที่เป็นร้านอาหารจะไม่มีไอ้ที่นี่เป็นไปไม่ได้เว้ย
อืม อืม
มันชื่อว่าน้ำว่าหวางเหล่าจือ
วางเราจื้อ
หวางเหล่าจือซึ่ง ผมบอกเลยว่ามันเป็นรสชาติที่คนไทยกินได้เดี๋ยวบูมทานดื่มปั๊บเนี่ยบูมจะรู้ทันทีแล้วมึงเอาลงออกไปให้กูได้ไหมเนี่ยกินได้แน่นอน
อ่ะ
พี่รับประกันเพราะว่าที่จีนสิ่งที่อร่อยที่สุดของประเทศมันคือน้ำ
อ๋อ
พวกเครื่องดื่มต่างๆในประเทศไทยเนี่ยมาจากจีนทั้งนั้นเลย
อ๋อ
มาจากจีนทั้งนั้นบูมลองดื่มได้เลย
เก๊กฮวย
ใช่มันคือน้ำเย็นๆบูม
อืม
เย็นๆอิชิตันอ่ะจับเลี้ยงน้ำจับเลี้ยงน้ำจับ
อืม ใช่เลย แค่หวานน้อยกว่านิดเดียว
น้ำจับเลี้ยงนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าเครื่องดื่มที่อยู่ในเซเว่นของประเทศไทยนะครับรสชาติคือมาจากประเทศจีนเป็นต้นกำเนิด
อร่อยเลยเนี่ย
อร่อยครับมันคือน้ำของวัฒนธรรมเลยหวางเหล่าจือ
เก๊กฮวย
โอเค <laughs> วันนี้คุณผู้ชมครับ ขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับในการจบการรีวิว อาหารจีนโอชารสนะ <laughs> อร่อยจริงๆนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรายังมีอีกกองมาเริ่มอยู่นู้นนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวกันเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับอีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ
อร่อยดี มันเกลียวหรือเปล่า
<laughs> มึงเลิกกินดิ เลิกกินนี่เลธัญพืชพวกนี้ดิโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณบูมมากๆเลยครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับนี่หวางเหล่าจือรสชาติที่คุณคุ้นเคย
เก๊กฮวยครับเก๊กฮวย
<laughs> เก๊กหวยไหม